Mazda CX-3 ถูกลงประหยัดลงถึง 500,000 บาท ช่วยดาวไปเลยครับ 100,000 บาท นี่เลยคันนี้เลยนะ นี่คือ Mazda CX-3 ตัวท็อปสุด 2.0 SP นะครับผมบอกแล้วว่าคันนี้ป้ายแดงออกประมาณ 1,80,000 กว่าบาท แต่วันนี้นะ วันนี้พิเศษครับ พิเศษเลยคันนี้นะ ราคาขาย 600,000 กว่าบาท ผมแบงค์ดาวให้ แบงค์ดาวให้ 100,000 บาท เหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทครับ เป็นไง ประหยัดลงถึง 500,000 บาทในกระเป๋านะ ผมบอกแล้วคันนี้ครับ มาชมกันเลยนะ จัดพิเศษเลยนะ ถ้าใครไม่ชอบดาวให้ผมให้เลยวันนี้ขับฟรี 1 ปี เอาครับเป็นไง พร้อมดอกเบี้ยอะไร ดอกเบี้ย 0% ให้พิเศษไปเลยนะลูกค้า จัดไปเลยครับคันนี้ครับ Mazda CX-3 2.0 SP คันนี้นะ เป็นปี 2017 ครับ ดูครับความสวยของเขานะ ตาโลโก้ Mazda ก็เป็นตาโลโก้แบบโฉมใหม่นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูกันหน่อยนะคันนี้ครับ ไฟหน้านะLED นะครับผม นี่เลย ไฟหน้า LED นะ ใส่ปิ๊งแน่นอนครับ สภาพเดิมสภาพไม่ได้ล้างเลยนะ มาวันนี้ผมทำคลิปวันนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ครับ มาดูฝากระโปรงกันหน่อย ข้างหน้านะ เห็นไหมครับ สีเนียบเนียนมากนะก็สภาพเป็นไงครับ โอ้โห นี่คือสภาพยังทำอะไรนะ ยังไม่ได้ล้างนะ น็อตไม่มีติงนะ สภาพเดิมน็อตนะครับ น็อตทุกจุดนะ ไม่มีขยับเลย ห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้ครับ อาร์ตเดิมๆแบบนี้พร้อมการันตีให้เลยสูงสุดถึง 2 ปี 20,000 กิโล เป็นไงล่ะ ผมการันตีให้เลยครับลูกค้าคันนี้เครื่องเกียร์ให้เลย 2 ปี 20,000 กิโลครับคันนี้ แถมฟรีด้วยนะ ใครซื้อในคลิปผมในไลฟ์ในคลิปนี้นะ เอาง่ายๆว่าผมแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะ ชั้นหนึ่งให้ฟรีอีกปีหนึ่งครับ ให้ไปเลย มาดูภายในกันหน่อยครับ ยังไม่ได้ล้างนะ เป็นเบาะหนังนะครับผม แอร์แบ็กคู่เบาะหนังนะคันนี้นะครับผม แอร์แบ็กคู่พวงมาลัยก็ multifunction นะ สภาพเดิมๆครับเอี่ยมๆเดิมเลยคันนี้ แอร์แบ็กคู่นะ แอร์ก็โอ้โหเย็นเฉียบครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้รับสายวางสายนะครับ เป็นแนวเอาง่ายพวงมาลัยเป็นแนวทรงสปอร์ตนะครับ ปรับสปอร์ตก็ได้นะครับ ปรับ standard ก็ได้ครับแต่แนวทรงสปอร์ตเลยคันนี้ แอร์โอ้โหสวยจริงครับคันนี้ครับอ่ะไปดูด้านหลังกันหน่อยครับ ด้านหลังผมบอกเลยว่าข้างหลังก็ถือว่าก็สวยนะครับ มีสปอยเลอร์หลังตัดดำด้วยนะ แดงตัดดำครับคันนี้แต่งมาเพิ่มนะครับ เป็นสไตล์ตัดดำเลย CX-3 ครับ นี่ครับ เปิดข้างหลังกันหน่อย ใส่ของได้นะ พับเบาะได้ครับ พับเบาะเก็บได้ปกติเลยคันนี้นะครับ นี่เลย ยางอะไหล่ครบครับ ครบชุดเลยนะ ไม่ต้องห่วงว่าไม่มียางอะไหล่นะ ครบชุดกันเลยนะคันนี้นะ Mazda CX-3 คันนี้ครับ มาจัดโปรพิเศษกันหน่อยนะ ใครสนใจคันนี้มีคันเดียวนะครับ เข้ามามีคันเดียวครับ CX-3 คันนี้พิเศษเลยทีเดียวนะ สำหรับคันนี้เครื่องเดิมนี่เปิดเครื่องแล้วนะตอนนี้ เครื่องเงียบมากครับลูกค้าครับ เครื่องเงียบจริงๆนะพี่เงียบมากๆเลยนะครับสภาพมาดีแบบนี้เลย มีคันเดียวมาใหม่แบบนี้นะ ใครเป็นแฟนคลับ Mazda CX-3 อย่าพลาดนะ เพราะว่าคันนี้นะครับรถใหม่นะครับ ปี 2017 ด้วยนะ ป้ายแดงขาย1,080,000แต่วันนี้พิเศษนะ ปกติขาย 600,000 กว่าบาท แต่วันนี้แบงค์ดาวให้อันนี้จัดพิเศษให้เลยนะ จัดให้เลยดาวให้ 100,000 บาทอ่ะ ดาวให้ 100,000 เหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาท ผ่อนเท่าไหร่ครับ ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะ ป้ายแดงต้องดาวน์ประมาณ 400,000 นะ ดาวน์ 400,000 ผ่อน 9,000 กว่าบาท แต่ผมนะ ไม่ต้องดาวน์ฟรีดาวน์ครับ ขอแค่จองในคลิปนี้มา แคปหน้าจอผมมา ติดต่อผมนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อผมมาได้เลยนะที่เบอร์ 0945260324 หรือแอดไลน์ผมเบอร์นี้นะ แอดไลน์ผมได้เลยที่เบอร์ 0945260324 จัดโปรให้เลยครับ ใครโทรมา 10 สายแรกนะ เบอร์นี้ 10 สายแรกผมแถมมาด้วยนะ 10 สายแรกพร้อมจองจัดพิเศษได้เลย แถมประกันฟรีชั้น 1 ฟรี 1 ปีครับ เป็นไง ถ้าให้พิเศษไปเลยครับวันนี้ Mazda CX-3 ครับ ปี10ครับ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า ต้องเลือกผมแบงค์ครับสารเนโต้ครับ สวัสดีครับผม